สามารถผสมข้ามพันธุ์กับกวางลูซ่าได้ และที่สำคัญคือลูกผสมที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นหมัน สามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้อีก
โห จริงเหรอคะ
ครับ จุดนี้เองที่ทำให้เกิดความสนใจในเชิงเศรษฐกิจ มีการเอามาผสมกันเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ที่อาจจะโตเร็ว ให้เนื้อดี ให้เขาดีขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องระวังผลกระทบต่อพันธุกรรมดั้งเดิมของประชากรในธรรมชาติด้วย
การผสมข้ามชนิดได้นี่น่าทึ่งมากค่ะ แล้วถ้าย้อนไปในอดีตไกลกว่านั้นล่ะคะ มีหลักฐานจากฟอสซิลหรือทางโบราณคดี ที่ช่วยให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของกวางป่าได้มากขึ้นไหมคะ
มีหลักฐานที่น่าสนใจครับ ซากดึกดำบรรพ์ของกวางป่า หรือบรรพบุรุษที่ใกล้เคียงมากๆเนี่ยถูกค้นพบย้อนไปได้ถึงยุคไพลสโตซีนตอนต้น Early Pleistocene หรือประมาณ 2.5 ล้านปีก่อนเลยทีเดียว
โอ้โห นานมาก
ครับ มีการเจอซากที่เก่ากว่านั้นอีก จากยุคไพลโอซีน แต่ลักษณะจะต่างจากกวางป่าปัจจุบันพอสมควรทำให้นักวิทยาศาสตร์บางส่วนตั้งสมมติฐานว่า กวาง